พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านหมี่นะครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีพรุ่งนี้ งานใหญ่ๆแบบนี้นะครับโดยการประสานกันของจังหวัดลพบุรีนะครับโดยเฉพาะอำเภอบ้านหมี่นะครับทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็นี่ครับขบวนวัฒนธรรมนะครับต้องบอกว่าสวยงามเป็น มีการถ่ายทอดสดนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการตัดนะครับก่อนเข้าสู่การจัดการ แข่งขันชกมวยไทย THAI FIGHT สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับนี่เราได้เสนอ วัฒนธรรมของชาวอำเภอบ้านหมี่นะครับให้กับ พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะครับได้ชมได้ดูว่าการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลก THAI FIGHT เศรษฐีเรือทองในวันพรุ่งนี้นี่คือส่วนหนึ่งของทุกภาคส่วนของชาวอำเภอบ้านหมี่นะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับ เรามีความปิติปลาบปลื้มนะครับที่เราได้อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ การแข่งขันชกมวยไทยโลก THAI FIGHT เศรษฐีเรือทองในวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับความสวยงามนะครับเราได้ ให้ พี่น้องคนไทยนะครับหลายจังหวัดในประเทศไทยได้ดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่ช่วงเช้านะครับเราได้ทำพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมาถึงที่ว่าการอำเภอหลังจากนั้นนะครับเราก็อัญเชิญถ้วยพระราชทานขึ้นรถนะครับแล้วก็
นะครับนับด้วย
แห่นะครับตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอมาตรงหน้าโรงเรียนปิยบุตรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตรงบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงนะครับโดยมีช้างทั้ง5เชือกนะครับช้าง5เชือกนี้นะครับเชือกแรกก็ได้แก่ท่านนายณภัทรเต็มอ่อนท่านนายอำเภอบ้านหมี่นะครับ ช้างเชือกที่2นะครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่นะครับ ส่วนช้างเชือกที่3นะครับท่านนายกจักรพันธ์เผ่าวงไทยท่านนายกเทศมนตรีอำเภอบ้านหมี่นะครับ ช้างเชือกที่4ผู้การชัยไว้และช้างเชือกที่5นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงนะครับนี่นะฮะ จริงๆแล้วก่อนเข้าประตูวัดต้องมีโห่ด้วยนะครับแต่ว่าฟังเสียงไม่ดีนะฮะ
สี่ห้า
นะครับ ก่อนนางรำจะเข้าประตูวัดต้องโห่รับด้วยนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวช่วยกันประสานนะครับพี่น้องช่วยกันประสานเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวนางรำจะเข้าประตูวัดแล้วต้องโห่ สามราพร้อมกันนะคร เอา ขอบคุณมากๆครับเอาฤกษ์เอาชัยนี่เป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับเมื่อตอนที่เราตั้งขบวนที่ฝนลงเม็ดผมก็ใจหายนะครับเพราะกลัวนางรำเราแต่งหน้ามาสวยๆแต่ปรากฏว่า ฝนไม่มีแล้วนะครับต้องถือว่าเป็น ปาฏิหาริย์จริงๆนะครับก็ได้บารมีของหลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าวาดวัดผู้น้อยนะครับตอนนี้ท่านมาช่วยปัดเป่าฝนนะครับที่จะลงเม็ดเมื่อสักครู่นี้กำลังเครียดอยู่เหมือนกันนะครับว่าแหมกลัว
พรุ่งนี้ไม่มีแล้วค่ะ ถ้าเป็นลมมันก็เย็นกันหมดเลยจ้ะ
นี่ครับมีความภาพสวยงามจริงๆนะครับ ตอนนี้เรามีโดรนอยู่ประมาณ3ตัวนะครับโดรนบินอยู่ตอนท้องฟ้านะครับ นี่ครับท่านใดที่จะ ไลฟ์สดก็นะครับ ให้ พี่น้องเราที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันนะครับ การแข่งขัน ชกมวยไทย นะครับสำหรับการแข่งขันชกมวยไทยโลก THAI_FIGHT เศรษฐีเรือทอง นะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับก็มีร่วมพิธีรอบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโรนะครับซึ่งวันที่ 29 ก็มีเป็นการตั้งจุลกฐินนะครับส่วนวันที่ 30 ก็มีพิธีทอด ผ้าจุลกฐินนะครับ แหมสวยงามจริงๆนะครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยจริงนางรำของเรานะครับมารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแหม